ในช่วง Asean Move นะครับท่านผู้ชมครับ ผมมีตัวเลขที่น่าสนใจเกี่ยวกับประชากรของคนอาเซียนมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟัง ในปีคศ สองพันยี่สิบ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยครับ คนจะสูงอายุมากขึ้น ประเทศที่น่าห่วงและน่ากังวลมากที่สุดประเทศหนึ่งในอาเซียนก็คือประเทศสิงคโปร์ คนจะมีอายุสูงขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยเนี่ย สิบสี่จุดสี่ จากวันนี้เราก็ประมาณ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ คนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในร้อยคนมี สิบ คนที่สูงอายุ หลังจากนี้อีก ห้า ปีก็ประมาณ สิบห้า คน ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ และเป็นตัวเลขที่น่ากังวล ตลอดจนเป็นตัวเลขที่ เป็นเส้นทางในการทำธุรกิจของเราว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อตอบโจทย์กับคนกลุ่มนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เป็นต้นไปนี่นะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม จะเป็นธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์กลุ่มคนสูงอายุนี้ได้ ธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัย ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ที่จะทำให้คนกลุ่มนี้ คนสูงอายุเหล่านี้พักผ่อน มีสถานที่ที่ผ่อนคลายให้กับชีวิตได้ ประเทศไทยได้รับมอบหมายให้ประสานงานในเรื่องของการท่องเที่ยวและการบิน นั่นสามารถตอบโจทย์ของอาเซียนได้ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นคนที่อยู่ในช่วงสูงอายุของอาเซียนจะต้องทำตัวยังไงบ้าง หนึ่งต้องตั้งสติครับ ต้องปรับตัวครับ เราเป็นวัยเก่า เราต้องปรับตัวยอมรับการการเปลี่ยนแปลง เราต้องคุมเกมชีวิตให้ได้ครับ คุมเกมชีวิตทั้งสุขภาพกาย สวยและแข็งแรงจากข้างในออกสู่ข้างนอก ทั้งใจและกายต้องแข็งแรงไปพร้อมกัน เราต้องมีรายได้แบบ passive income หรือเงินที่เป็นก๊อกน้ำไหลครับ เราจะทำงานแบบ passive income ที่หยุดทำแล้วรายได้หายไปไม่ได้อีกแล้วครับ รายได้ของคนสูงอายุจะต้องเตรียมตัวเพื่อดูแลสุขภาพในอนาคต ฉะนั้นคนในยุคอาเซียน คนในยุคที่อยู่ในโลกของการสูงวัยนี้ ท่านจะต้องทำตัวเป็นแม่เหล็กครับ ท่านจะต้องฉายแสงได้แบบดาวฤกษ์ บรรเจิดดั่งแสงอาทิตย์ วิจิตรคล้ายอัญมณี และมีดีในแบบของตัวเอง และจะอยู่ยังไงล่ะ ก็ต้องอยู่ในบรรยากาศที่ดีครับ อยู่กับคนที่ดี อยู่กับครูที่ดี เราต้องสามารถเป็นครูเพื่อสร้างนักเรียน สร้างนักศึกษา สร้างผู้ที่ติดตามเราให้เป็นคนดี คนซื่อสัตย์ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่จะถูกบังคับให้เปลี่ยน Change before forced to change ครับ ต้องเปลี่ยน ต้องปรับ เรารู้ว่าเราจะต้องดูแลตัวเอง passive income รายได้หลังเกษียณเราจะต้องเตรียมไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะมีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าโรคต่างๆจะเข้ามาเยือน แล้วคนที่เรียนหนังสือในยุคนี้และยุคอีก ห้า ปีข้างหน้า เรียนจบมาแล้วท่านจะต้องทำยังไงบ้าง ท่านจะต้องทำได้หลายอย่างครับเขาเรียก multi function ทำได้หลายอย่าง สมมุติจบบริหารธุรกิจ ท่านจะต้องทำอย่างอื่นได้บ้าง ทำอย่างอื่นได้มากกว่า สองสาม อย่าง เหมือนพนักงานของห้างสะดวกซื้อหลายที่ครับ สามารถที่จะทำได้หลายอย่างจริงๆ ท่านจะต้องมีจุดขาย ต้องมีความเป็นเลิศแบบมืออาชีพ และสามารถสื่อสารกับโลกภายนอก ด้วยภาษา สามถึงสี่ ภาษา ฟังแล้วก็น่ากลัวสำหรับโลกอนาคต แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นนักลงทุนระดับโลกบอกว่า ท่านจะต้องลงทุนครับ การลงทุนที่ดีที่สุดและมีมีคุณค่ามากที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง ฉะนั้นคนอาเซียนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุอย่าได้กลัวครับ ดูแลสุขภาพตั้งแต่ข้างในให้แข็งแรงยันข้างนอกครับ แล้วก็ลงทุนกับตัวเอง ทั้งอะไรต่างๆมากมายตามที่ผมพูดมาทั้งหมด แล้วธุรกิจเหล่านี้เราจะขับเคลื่อนกันได้ด้วยนวัตกรรม นวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ นวัตกรรมเกี่ยวกับอาหารการกินจะมีบทบาทมากกับคนสูงอายุหรือคนรุ่นใหม่ เราจะต้องเตรียมการครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย หรือแม้กระทั่งเวียดนามมาเลเซีย ประเทศเหล่านี้เจอภาวะวิกฤต คนเกิดน้อย คนแก่เยอะ แน่นอนครับ เราจะไม่ยอมให้วิกฤตนั้นมาทำร้ายเรา เราจะช่วยกันสร้างโอกาส ก่อนที่จะเกิดวิกฤต วิสัยทัศน์ย่อมดีกว่าวิกฤตแน่นอน Asean Move วันนี้และ Innovative Variety ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ